กาแฟมอคโคนาทรีโอเอสเพรสโซ่
อุ้ยได้ข่าวว่าสุดยอดเลยเนี่ยเรื่องมอไซค์
ของคุณตุ้ยนี่ได้มอไซค์มาคนสุดท้ายป่ะ
คนสุดท้ายครับ
คนสุดท้าย
พี่ตีไม่เท่าไหร่
อ๋อหลังพี่ตีไม่เท่าไหร่โอ้ยแล้วเวลาเขาได้มอไซค์มาเป็นไงฮะปกติเห็นหน้ากันประจำอยู่แล้วอ่ะ
ปกติผมไม่ค่อยเจอเขาเพราะว่าเขาจะทำงานอะไรเงี้ยฮะวันว่างเขาจะอยู่แถวบ้านเขาบ้านเขาอยู่รังสิตไง
อ๋อ
มารังสิต
ชอบหมกตัวอยู่รังสิต
อ๋อเป็นเด็กต่างประเทศ
ก็ไม่มาหาพี่หาน้องหรอกว่าตุ้ยไม่เอ้ยมากินข้าวไหมไม่พี่ผมอยู่แถวนี้มันไกลกว่าจะมาแถวเลียบทางด่วนลาดพร้าวเลยมันไกลแต่พอออกมอเตอร์ไซค์วันแรกเลยพี่บอยเดี๋ยวผมไปหา มาจากรังสิตครับผมมากับหมวกกันน็อกหนึ่งใบแต่เป็นหมวกกันน็อกขี่รถยนต์
หมวกอะไรขี่รถยนต์
หมวกรถแข่งเหรอ
หมวกรถแข่ง
ครับผมแข่งรถก็เลยไปซื้อหมวกกันน็อกไม่ทันก็เลยเอาหมวกกันน็อกแข่งรถขี่มาหาพี่ชายก่อน
ใช้เวลานานไหมฮะกว่าจะมาจากรังสิตถึงเลียบทางด่วน
ตอนโทรมาตอนสัก4 โมงเย็นมาถึง2 ทุ่ม
นี่ใช้เข็นมอเตอร์ไซค์มาเหรอครับ
ไปแวะจอดบ้างอะไรบ้าง
แวะไหนอะ
อะไรนะ
แวะที่ไหน
ปั๊ม
ปั๊ม
เอาความ
รู้สึกว่าสามคนนี้จะมีความลับอะไรกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ไม่ในเรื่องจริงมันก็จะมีอะไรเล่นๆใช่ไหมในเรื่องเล่นๆมันก็จะมีเรื่องจริงอยู่
ใช่ไหม
นี่เขากติเขาเหอจริงไหม
ไม่ใช่แค่เหอะมอไซค์เหอะหมวกกันน็อกมากนี่เพิ่งซื้อหมวกกันน็อกมาใหม่สีดำด้าน
โอ้โห
แล้วแบบว่าเมื่อกี้ผมไปจับมามีรอย เอาถอดเสื้อมาเช็ดเลย
โอ้โหเรื่องจริงทำไมเห็นเขาบอกว่าทำไมชอบใส่อะไรต้องสีดำอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
เสื้อก็ดำนาฬิกาก็ดำรองเท้าก็ดำ
หูก็ดำ
แน่ ไม่เล่นเองเลยเหรอ
อ๋อเหรอดำหมดเลย
ไม่ คนชอบดำด้านเหรอ
เขาชอบดำ
ดำด้าน
ชอบสีดำฮะ
แต่เขาดำไม่หมดนะ
ไม่
กางเกงในก็สีแดง
จริงเหรอ
อันนั้นเป็นอหิวาตกโลกหรือเปล่าครับผม
เดี๋ยวคนเป็นอหิวากางเกงในแดงเหรอ
ไม่รู้เคยเห็น
พูดไปก่อนฮะ
แต่ว่าเนี่ยอย่างคุณตุ้ยเนี่ยก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน เพราะว่าเห็นบอกว่าไปดู location ก่อนตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นงานไหนงานไหนนี่จะไปก่อนเลยไม่ใช่เหรอ
เหรอ
โดยเฉพาะงานวันไหว้ครูครับคือเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบทำงานแล้วก็แบบว่ามุ่งมั่นมากเวลาจะมีอีกวันนึงเราจะไปถ่ายเนี่ยเขาชอบไป survey สถานที่
ที่ไหน
สมมติว่าไหว้ครูวันนี้เขามาเมื่อวานที่ตึกมาลีนนท์ช่อง 3ฮะ
ช่อง 3
แล้วมาถึงก็ป๊าบปั๊บแม่ใส่ชุดอะไรมาจะมาไหว้ครูเลยนะครับใส่ชุดขาวมาเสร็จปึ้งเอ๊ะมันดูเงียบๆว่ะ
ครับ
แล้วพี่วันนี้มีไหว้ครูเปล่า ก็ไม่ใช่วันนี้นะตุ้ยพรุ่งนี้นะตุ้ย ตุ้ยมาทำไมวันนี้ จริงหรือพี่ไม่เชื่อเดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนก่อน
ไม่ยอมอีก
มันไม่ยอมอีก
ไปถามถึงสุดๆเลย
ถูกต้องฮะก็เลยเป็นที่มาของตุ้ย survey สถานที่ก่อน
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ผมจำวันผิดครับคุณตีครับผมครับ
พูดถึงไหนอายถึงนั่นนะเนี่ย
ครับผมพอมันจะเผาต้องเรียกมันคุณตีครับ
อันนี้เขามีวิธีการเขามาคุณตีเลยคุณตีไม่กล้าเผาเลย
โอ้ยผมไม่กล้าหรอกเขาแต่ชื่อเก่าเขาชื่อถวันครับผม
ทำไมฮะ
แล้วทำไมถึงชื่อถวัน
ชื่อเป็นชื่อเก่าพี่ตุ้ยครับ
เดี๋ยวแต่ก่อนชื่อถวันแล้วบอยแต่ก่อนชื่ออะไรฮะ
วสันต์ครับ
แล้วมีอ้าวแล้วคุณถวันคุณวสันต์แล้วคนนี้มีไหมฮะ
มีเหมือนกัน
ไม่เมื่อก่อนชื่อเก่าชื่อณเดชน์
โอ้ย
กลัวจะไปซ้ำเขาก็
พอณเดชน์
ครับ
สูง180
ครับ
ก็คิ้วเข้ม
ครับผม
แต่อย่างพี่บอยนี่เขาจะจัดเต็มในทุกเรื่องเหรอหมายความว่าไงจัดเต็ม
ทุกชิ้นครับทุกชิ้นในร่างกายของเขาเนี่ยเขาจะมาเต็มหมดคือจริงๆพี่บอยไม่ได้เป็นคนฟุ่มเฟือยนะแต่เหมือนกับแบบ เขาไม่มั่นใจถ้าเขาไม่ใช้ของเหล่านี้ กางเกงเนี่ย อันนี้ยี่ห้ออะไร
อันนี้ชุดไอ้นี่ชุดคอนเซปต์
แต่ถ้าเกิดไม่คอนเซปต์เนี่ยกางเกงของพี่ต้องยี่ห้ออะไร
ก็ไอ้แชปธรรมดานี่แหละ
แชปธรรมดา
2,000 กว่าบาท
ถือกระเป๋านี่ต้องอะไรหลุยเนี่ยเห็นไหมซองมือถือ iPhone หลุย มอเตอร์ไซค์ดูคติ
ต้องมี
รถเก๋งเบนซ์
เป็นไง
แหมไอ้ตุ้ยพูดมาไม่เข้าเลยนะ
เดี๋ยวให้จบให้จบให้หมด
โอ้นี่ขัดนะเนี่ยเมื่อกี้
ต่อแล้วบ้าน
ใต้ทางด่วน เห็นว่ามันไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โห
แต่คือ
เอาอีกทีนึง
ไม่แต่คือจะว่าไปเนี่ยคือบ้านพี่บอยเนี่ยเขาจะแต่งสวยมาก
ครับ
พื้นเนี่ยจะปูด้วยปาเก้นะฮะ
ไฮโซ
ไอชั้นสองเนี่ยเป็นปาเก้นะส่วนพื้นในไอชั้นล่างเนี่ยเป็นหินอ่อน
อุ้ยหินอ่อนเลย
นะครับผม ฝั่งซ้ายเนี่ยจะติดน้ำตก
โอ้โห
ฝั่งขวาเนี่ยจะติดวิวทิวทัศน์
สวยงาม
แต่พอมองออกมาหน้าบ้านเนี่ยติดหนี้ธนาคารนะ คือตอนนี้เขาเพิ่งซื้อบ้านใหม่สวยเลย
สวยเลยสวยเลย
มันก็ต้องผ่อนกันทุกคนแหละใครจะไปซื้อเงินสดแล้ว
ที่พูดมาเมื่อกี้บอกโหพี่ตุ้ยทุกอย่างที่พูดมาที่ผมใช้นะเขาใช้หมด
ใช่ไหม
เขาใช้เองหรือคุณไปให้เขาใช้เขาใช้เองหรือคุณยุให้เขาใช้
เขาเนี่ยเป็นคนชอบยุเขาเสียตังค์คนเดียวไม่ได้ต้องยุน้อง อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มอเตอร์ไซค์
ผมสตาร์ทตั้งแต่ SR 400นะพี่คันละแสนนึงอะเบาๆ6-7
ๆเบา
หมื่นด้วยซ้ำ เขาเดินมาเลยเขาบอกไม่ได้ขับ SR 400ระดับตุ้ยนะเว้ย
โอ้โหด้วยใช้ขู่ด้วย
ขี่นี้
ขี่
ต้องใช้คีย์นี้ด้วย
เขาต้องชอบพูดแบบนี้ระดับตุ้ยนะเว้ย
คือแบบจะขี่ SR 400ไม่ใช่มันต้องดูคติระดับตุ้ยนะเว้ย หมวกกันน็อกซื้อธรรมดาใส่ไม่ได้อย่ามาอะไรยี่ห้อธรรมดา
ไม่ได้ต้องเป็นหลักหมื่น
ซูเบิร์ก
เพราะอะไร
หลายตังค์เพราะระดับตุ้ยนะเว้ย แล้วเป็นไง
ระดับตุ้ยนะเว้ย
แล้วเป็นไงเสียตังค์นะเว้ย เมนเนี่ยนี่แหละ ผมก็จะเชื่อฟังพี่บอย
เชื่อฟังตีด้วยเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันครับเหมือนกันเขาแนะนำมอเตอร์ไซค์ผมเหมือนกัน
ระดับตีนะเว้ย
เดี๋ยว พูดอยู่ตรงนั้นก็ได้กินแล้ว ไม่ต้องเดินมาหรอก
ตีนะเว้ย
โอ้ยเจ็บคอ
ไม่แต่ตุ้ยยังไงก็บอกจะทำอะไรก็ นึกถึงแม่ตลอด
นึกถึงแม่
ทำไมฮะ
คนนี้เขาเนี่ยผมบอกว่าระดับตุ้ยนึกว่าทุกอย่างก็ต้องไปขอแม่ไง
เนี่ยเหรอ
เขาจะมี concept ไม่ว่าจะสมมติเวลาเขาซื้อของแพงอะไรเงี้ยสมมติซื้อมอเตอร์ไซค์มาบอกเฮ้ยพี่แต่งเลยซื้อท่อซื้อนู่นซื้อนี่เขาจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่ง
ว่า
เดี๋ยวแม่ด่า
อ๋อเอะอะเดี๋ยวแม่ด่าไอ้นี่บอกให้ไปซื้อไอ้นี่ระดับตุ้ยนะเว้ยไอ้นี่บอกไม่ซื้อหรอกเดี๋ยวแม่ด่า
แต่ตอนเนี้ยแม่ด่าแล้วเนี่ย
รู้ใครยุ เขารู้ว่าใครยุอยู่
เขาจะเหนียวผมอยู่เนี่ย
เพราะว่าจริง ๆ แม่เนี่ยจะอนุญาตให้ลูกซื้อมอไซค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากนะ
แล้วตุ้ยก็ไปบอกแม่ว่าระดับแม่นะเว้ย
ใช่
ระดับแม่นะเว้ย
อันนี้น่ารักฝากเงินแม่หมดทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แต่ก็จะมีกั๊กส่วนตัวไว้บ้าง
มีเหรอ
เพื่อชีวิตส่วนตัว
เขามีหลายธนาคารครับ
เหรอ
ครับผม
ที่ไหนบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเคลียร์เดี๋ยว
นี่กำลังจะ
ไม่ได้นะ มันไม่ได้ไง
ไม่ เราได้ยินเกียรติศัพท์นี้มานานแล้ว
ครับ
ที่เขาบอกว่าตีมุกมึนตึ้มเนี่ยมัน
คือมันเป็นอย่างนี้พี่เนี่ยบอกแล้วว่าจะเล่นกี่ทีให้ปรึกษาพี่
ยังไง
เฮ้ยมาเคลียร์ก่อนมาเคลียร์ก่อนเมื่อกี้คุณอยู่ๆดีๆเขาพูดแค่ว่ามันมีธนาคารลับนะเว้ยแล้วคุณก็ปึ๊กแล้วไป
คือประเด็นคือมันต้องการสื่ออะไรแค่นั้นแหละ
แหมเจ้าตัวก็รู้ตัวอยู่อ่ะ ทำเป็นไม่รู้เรื่องอ่ะ มีหลายธนาคารไง
แล้วไงเดี๋ยว
พูดเนี่ย
ดูมุกต่อเขามีหลายธนาคารแล้วไง
นะ
เห็นไหมผมบอกแล้ว
ไม่ผมจะบอกว่าที่ผมมีมุกอะไรเงี้ยผมดูพี่เปิ้ลมาเยอะ
เฮ้ยพี่เปิ้ลเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
พี่เปิ้ลมันไอดอลผม
เฮ้ย
เอาจริง
พูดงี้ได้ไงระดับเปิ้ลนะเว้ย
นอกเหนือจากที่พี่บอยเขาออกกำลังกายช่วงบน คือเขาจะมีวิธีการออกกำลังกายช่วงล่างลงไปเหมือนกันถ้างั้นเราจะให้รุ่นน้องทำให้ดูก่อน
เอาตีออกกำลังกาย
จัดการเลยครับ
โบลักสีดำ
ออกกำลังกายช่วงขา
5 6 7 ไป